กลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่กันต่อนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
โดยสมาชิกวุฒิสภาได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พร้อมทั้งได้หารือเกี่ยวกับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน เพื่อที่จะสร้างการรับรู้เกี่ยวกับหน้าที่แล้วก็อำนาจวุฒิสภาสู่ชุมชนค่ะ ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นายจิรชัยมูลทองรุ่ยนะคะ ประธานอนุกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์ สมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะค่ะเดินทางลงพื้นที่เพื่อที่จะหารือร่วมกันกับนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ข้อมูลจากภาครัฐที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนหลังจากนั้นก็ได้เดินทางลงพื้นที่ค่ะไปยังหอกระจายข่าวค่ะอยู่หมู่ที่ห้าตำบลป่าเวอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆค่ะโดยมีผู้นำท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะ
ในเรื่องการสร้างการรับรู้ ให้พี่น้องประชาชนถือเป็นเรื่องสำคัญ ราชการเราก็จะมีหลายภาคส่วนหลายเครือข่ายในการที่จะจัดข้อมูลให้พี่น้องประชาชน งั้นข้อมูลที่ส่งให้พี่น้องประชาชนจากส่วนราชการถือเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน งั้นปัจจุบันเนี่ยข่าวที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้องเยอะมาก ผ่านมาทางโซเชียลมีเดียก็ขอให้ท่านได้ตระหนักเรื่องเหล่านี้นะครับว่าข่าวสารราชการนั้น ถูกต้องชัดเจนถ้ามีอะไรขัดข้องอย่างไรอย่าลืมผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านนายอำเภอนะครับสอบถามส่วนราชการว่าข้อมูลเหล่านี้จริงจริงอย่างจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับซึ่งสวเองเนี่ยเราก็มีโครงการเหล่านี้ในทุกๆภาคนะครับเราออกพื้นที่มาเนี่ยวัตถุประสงค์การออกพื้นที่มาก็คือมาพบปะพี่น้องประชาชน มาแล้วนะครับประชาชนได้ประโยชน์อะไรเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะต้องไปตอบสังคมนะครับ
เหมือนที่ท่านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบางครั้งผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จำเป็นต้องช่องทางหอกระจายข่าวแล้วที่สำคัญข่าวสารข้อมูลบางอย่างที่จะยืนยันว่าไม่ใช่ fake news เนี่ยบางครั้งการพูดตรงจากหอกระจายข่าวโดยผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่น่าเชื่อถือในในหมู่บ้านเนี่ยหรือว่ายืนนายอำเภอมายืนยันเนี่ย จะเป็นเครื่องการันตีตรงนี้คือถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ยืนยันบางเรื่องว่าไม่ใช่ fake news ให้ชาวบ้านเชื่อที่จะนำไปปฏิบัติเนี่ยมันมันทำได้จากหอกระจายข่าวนะครับ
สำหรับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเป็นโครงการสำคัญค่ะที่เปิดโอกาสให้สมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะแลกเปลี่ยนสร้างความรับรู้ความเข้าใจข้อมูลที่เป็นจริงและถูกต้องกับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศตามเป้าหมายโครงการไปสู่ความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ในส่วนของระบบสื่อสารของหมู่บ้านนะครับเราใช้สื่อสาร หลายทางนะครับเช่นไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะครับแล้วก็หอกระจายข่าวผ่านระบบหอกระจายข่าวนะครับ ช่วงนี้รณรงค์กันเรื่องห้ามกดลิงก์กลัวเรื่องแก๊งโอนเงินแก๊งสแปมอะไรแบบนี้ก็จะใช้วิธีเปิดหอกระจายข่าวนะครับแล้วผ่านลิงก์หมู่บ้านด้วยนะครับใช้ใช้สองทางเพื่อเพื่อให้กลุ่มเข้าถึงทุกกลุ่มคนนะครับเช่นผู้สูงอายุอาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็ใช้วิธีฟังข่าวจากหอกระจายข่าวหมู่บ้านนะครับที่ เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีสมาร์ทโฟนก็ติดตามข่าวสารผ่านไลน์หมู่บ้านนะครับก็คือใช้สองช่องทางอยู่นะครับตอนนี้นะครับในการกระจายข่าวสารออกสู่ประชาชนในพื้นที่ครับ
เมื่อสิบปีที่แล้วนะก็ กรีดยางเราก็ตอนเช้าตีห้าถึงหกโมงจะมีข่าว ข่าวเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปการเมืองรัฐบาลทำงานอะไรอยู่ตอนนี้ แล้วใครตายในในจังหวัดเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยผมชอบตรงนั้นนะตอนเช้าตอนเช้าเป็นเพื่อนกรีดยางด้วยอืม นี่แหละเป็นโครงการที่ดีผมว่า